หรือว่าพี่ตอนสถานการณ์จริงพี่จะเข้า TS นะพี่หยอย
เออแต่มึงเข้า TS ไปก็ได้ไม่มีคนรู้หรอก
ดีดี
มันทำได้
ห้องเราไม่มีชิงช้า
ใครก็ทำ
มีแต่หน่วยตุ้มตุ้มสองแก่น
ใครเหี้ยอะไรวะ
ไส้อั่วหนึ่งแท่ง
พี่ก๊อต
ถ้าเธอมาเธอโดนแน่
ไอ้สี
เสี่ยววาบเสี่ยววาบ
เธอโดนแน่
ไหนใครอ่ะ
ฟังวะ
ใครใครใครอยู่ฝั่งพี่อาเธอร์ใส่ใส่สีชุดชุดดำมายืนตรงพี่อาเธอร์เลยครับ
เธออยู่ไหนวะ
อาวุธ
หัวแดงหัวแดงครับหัวแดง
อาวุธคืออาวุธที่เรามีในเมืองใช่ป่ะ
ใช่
สลับเล่นก็ได้พี่
ก็สมมติว่ากูมีไม้กูก็เปลี่ยนได้ใช่ป่ะ
เปลี่ยนได้พี่ไม้มีด
เปลี่ยนได้อิสระเลย
อาวุธอาวุธที่มี
ถ้ามีอันเดียวห้ามเกลียนนะ
ปืนกี่กระบอก
กูมีปืน
ถ้าคนเยอะขนาดนี้ผมต้องปืนกี่กระบอกเดียวพี่
เนี่ยเยอะแต่เนี่ยเยอะ
สองสองสอง
ปืนสองก็ได้พี่
ยังต่ำหนึ่งถึงสอง
ไม่ก็เล่นไปเลย
ปืนก็แล้วแต่จะเล่นก็แล้วแต่ทีมวางแผนไง
ใครมีก็เล่นมาเลย
ก็แล้วแต่ทีมวางแผนนะ
แต่จะเหลือนเลย
เพราะเดี๋ยวจะได้ฝึกแบบวิ่งเข้าไปปิด
ไอ้เหี้ยพิงพิงไปในโม่หมดเลย
ไหนมันต้องวาร์ปไปไหนโซนแต่งตัว
ใครใครไม่โดนเลือกมายืนตรงนี้ก็ได้พี่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเลือก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เธอกำลังเลี้ยงไก่เสร็จละแป๊บนึง
ทีมทีมจุ่ม
ได้มา
สีขาวใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
สีขาว
ไม่ได้ขอมั้งว่าเล่นจำไม่ได้
ความเราจะชุบร้อยให้แรงก่อน
โอ้โหฝั่งนู้นมีตัวขนมกรุบเลยนี่หว่าบางเลบางเหลี่ยมอะไรเงี้ยกูชอบเลยว่ะพวกบางเหลี่ยมๆเนี่ยโดนกูน้อย
จุกมึงก็พูดเกินเนี่ย
เนี่ยตัวกากเลยเนี่ยตัวนำทีมตัวกากเนี่ย
ไปถามไปยังพี่โน
อะ
ถามไปนี่มายังเรื่องชุดได้ไหม
ชุดอะไรวะ
ที่พี่บอกอ่ะพี่ไปไปนี่สกิปไปยังไปดูสกิปไปยัง
อ๋อ
ยัง
นี่ใครยังไม่โดนเรื่องเนี่ยไอ้หย่อยโดนเรื่องไม่ใช่หรอไอ้หย่อย
ไ
เลิกยังอ่ะเลิกยังอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้ว
ตะแก๊ปเหรอตะแก๊ปเหรอ
มีมีเหลือใครบ้าง
ตะแก๊ปไปฝั่งใคร
อยู่ฝั่งเธอ
ไม่นะพี่โนพี่โนเห็นแสงว่าพี่พี่โน
เอาสลับต่อยกูดิเอาสลับต่อยกูดิ
ใครเห็นแต่ที่ดาวินอ่ะ
ไปหาไปแล้วเห็นแสงจากผมอ่ะ
มามา
ไม่เห็นนะมีแต่ดาวินอ่ะ
ไอ้น้องซ้ำร้อยเองต้องฝึกว่ะ
เดี๋ยวตายูเป็ดเหรอตายูเป็ดมาวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อไอ้นี่เหรอที่มือเหรอ
พี่โยมาไหมพี่โย
ไม่ไม่เห็นเห็นว่าผมจะโดบยาเห็นแสงผมวะ
มึงวิ่งต่อยดิ
พี่โดพี่โด
อยู่ไหนอ่ะ
นี่
โอ้ยเหี้ยตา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 ย
อยู่ในเพลง
ดิมาดิมาดิ
เรื่องนี้เรื่องนี้
เข้ามายังอ่ะ
พี่โนดึงหน่อยพี่พี่โนดึงหน่อยพี่พี่โน
แยกแยกฝั่งดิแยกฝั่งดิคนละฝั่งดิมันจะได้ไม่งง
ใครโดนเลือกแล้วมาอยู่
ไอ้เดวินแยกฝั่งดิเดวิน
ดึงใครอ่ะ
ดึงผมเลขหก
แล้วสรุปคุยในเมืองใช่ไหมเนี่ย
ในเมืองพี่ในเมือง
แยกฝั่งเลยอ่ะ
ทีนี้นะโอเคปิดไมค์ละ
เธออยู่ไหนอ๋อ
ใครแล้วใครบ้างเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยโดน
เอางี้เอางี้
เปิดเจอระดับบวกห้ามามา
ใครไปตัดผมไม่ใช่
ไอ้เธอไอ้เธอสีแดงฝั่งไอ้จกสีน้ำเงินไปไปเร็ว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 
ไม่สีดำไหมพี่ผมสีดำอาเธอร์สีดำพี่อาเธอร์
พี่ เอา
สีดำ
ไอ้สีสีแดงน้ำเงินมันทับกว่าป่ะ
ไม่ใจ
ใครยังไม่เลือกอ่ะ
เกาะมันสีขาวอ่ะ
เลือกหมดแล้วเหรอ
เอาใหม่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 
เราเราสีแดงแล้ว
มันมองง่ายพี่มันมองง่าย
ไม่เหลือใครเนี่ยกูงงว่ะ
เหลือเหลือ
เช็คกี้หนึ่งเช็คกี้
ดาว
เฮ้ยมึงก็อย่าตีกันดิมึงอย่าตีมึงตีกันทำไมเนี่ยมึงก็อย่าเพิ่งตีดิเลือกคนก่อนดิ
เสื้อสีอะไรวะเสื้อสีอะไร
ฮัลโหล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 
เสียงใคร
ใครใครไว้สัตว์
ใครวะ
ไอ้เหี้ย
แต่สาวเลยวะ
พี่บังแฟนพี่บังครับ
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล
พาบังมานัวพาบังมานัว
พี่นัว
พาบังมานัวฮะ
พาบังมานัว
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนทุกทุกคนตั้งใจฟังไอซุปมันไปขี้อยู่ ถ้าใครเห็นไอซุปคุยกับสาวฟังนะทุกคนทุกคนฟัง
ได้ตังค์ได้ตังค์
รายได้เสริม
โอ้โหได้ลูกหมายกันนะผมบอกเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่พี่พี่เท่าไหร่พี่
ถ้าใครเห็
ปิดเพลงก่อนดิ
เท่าไหร่ล่ะ
ถ้าใครเห็น
มีหลักฐานเลยเนี่ยเท่าไหร่
โอ้ยเอ้ย
เพิ่งใครเขาเพิ่งเขาให้เขาเพิ่งจบก่อน
บังเราต้องตัดกันก่อน
เท่าไหร่เท่าไหร่เจ๊เท่าไหร่เจ๊
เท่าไหร่พี่สิงห์เท่าไหร่
เองฟังก่อนเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวมันมา
เอาพี่รีบพูดเร็ว
ถ้า ใครเห็นไอ้สูคุยหรือจีบสาว
อ่า
หลังไมค์
อ่า
ให้คลิปละหนึ่งพัน
โอ้โอเคโอเคไงต่อ
ช่องทางไหนช่องทางไหน
คลิป
ไอ้เต้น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 ไปเปลี่ยนตัวผู้หญิงนี่เต้น
คลิปละหนึ่งพัน
อ่ะคลิปละหนึ่งพัน
กูมีเลย
รวย
โอ้ยเหี้ย
รวย
อุ้ย
อะไรครับ
เดี๋ยวผมรักเฟซส่วนตัวไปพี่
ครับ
เฟซไป
ครับเจ๊ครับเดี๋ยว
ผมรักเฟซ
ดูให้เลยดูให้ส่วนตัวเลย
ผมส่งให้ส่วนตัวเลยครับ
ได้ค่าไฟบ้านเดือนนี้แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยวันหนึ่งวันหนึ่งได้ได้เป็นแสนนะไม่มีคนไอ้เหี้ย
พี่อ่านมาพี่อ่านมาพี่อ่านมา
ใครยังไม่เลือกมา
พี่อ่านนะไอ้
เพราะว่าเพราะว่า
อ๋อมาแล้ว
ไอ้ซุปมันไอ้ซุปมันเนียน
เลือกสิวะบางซุปเป็นคนดีครับ
งานงานงานเนี้ยบบอกพี่งานเนี้ยบจำไม่ได้
เป็นคนดีครับบางซุปเป็นคนดีครับ
งานเนี้ยบไงงานเนี้ยบ
เป็นคนดีครับ
เอาเอาเอาพี่ก๊อตเอาพี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตมาพี่ก๊อตมาสีดำพี่ก๊อต
อย่าลืมคลิปละหนึ่งพันนะ
ได้ครับ
ดาวินมาดาวินมาดาวินมา
ฝั่งไหนเนี่ย
ดาวิน
ขาว
อ่าเหลือ
กดยัง
เจแจ็คกี้
เอาพี่ก๊อตมาพี่ก๊อตอยู่กับผม
มีมีผมด้วยพี่น้อง
ไอเจมาไอเจมาฟังผมมา
มันคือ
แจ็คกี้มาแจ็คกี้
กด R
มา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 